ถือว่าครบเลยทั้งในเรื่องของราคาที่มั่นใจว่าได้ของดีของถูกแน่นอน นะครับอย่างที่2คือท่านได้สี ยอดนิยมสีขาวและก็รถเดิมทั้งคัน นะครับรถเดิมทั้งคันขายได้ทุกเงื่อนไข จะฟรีดาวจะดาวมากดาวน้อยจะซื้อสด ซื้อผ่อน มีรถมาเทิร์นจัดให้ครบๆแบบนี้ Fortuner 2.4V สีขาวมุก สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้รถสวยคุยง่ายขายถูกๆอีกหนึ่งคัน นะครับสำหรับ Fortuner รุ่นใหม่นะครับ Fortuner รุ่นใหม่ 2.4V สีขาวมุกหน้าใหม่หน้าปัจจุบันสวยๆนะครับใครที่ มองหารุ่นนี้อยากจะได้รุ่นนี้อยู่ต้องบอกว่ามาเป็นมือสองแล้วถือว่าราคาเองก็ร่วงเร็วพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าด้วยปริมาณรถในตลาดอาจจะมีตัวเลือกนะครับตัวเลือกเยอะ นะเพราะว่าอย่างตัว 2.4V เนี่ยนะครับที่เป็นเบาะไฟฟ้าประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องมีประมาณ1.4 ล้านกว่า นะครับซึ่งตอนนี้ ผ่านมาประมาณ3ปีนะครับประมาณ 2-3 ปีราคา ผมขายอยู่ตอนนี้มั่นใจว่าถูกแน่นอนเทียบราคาได้ 1,50,000 บาท นะครับ 1,50,000 บาทนี่คือ โฉมณปัจจุบัน นะครับนี่คือโฉมณปัจจุบันที่เป็นหน้า Full LED แล้วนะครับเป็นหน้า Full LED นะ เป็นกระจังหน้าใหม่ตัวเชสแล้วนะครับเป็นกระจังหน้าใหม่แล้วนะ 1,50,000 บาทเอาราคาไปก่อนและก็สภาพนะครับอย่างที่รู้กัน รถ ใหม่ๆแบบนี้สภาพก็ต้อง สวยเดิมดีกิ๊บกิ๊บนะครับสวยเดิมดีกิ๊บกิ๊บ บอดี้โครงสร้างไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับ สวยๆแบบนี้ ตอบโจทย์เอาเป็นว่าตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของเป็นรถคันใหญ่นะครับใส่ถือว่าใส่เครื่องเล็กนะครับหรือเป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับ 2.4 ดีเซลเทอร์โบ 2,393 ซีซีนะครับก็ยังเป็นบล็อกตัวนี้อยู่ที่อยู่ใน 2.4 นะครับ150 ม้าเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน2ล้อขับหลังขับเคลื่อน2ล้อ6 สปีดนะครับ6 สปีดตัวนี้นี่ก็ ถามว่า Fortuner 2.4 เนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เหมือนกับ 2.8 ในเรื่องของอัตราเร่ง นะครับแต่นี้ตอบโจทย์ในเรื่องของ คันใหญ่ประหยัดน้ำมันนะครับ มีบางคนขับได้15ก็มีนะแต่ผมขับไม่ถึงนะผมขับอยู่ประมาณ 13-14 นะครับสำหรับเครื่อง 2004 ตัวนี้และจุดขายจุดต่อมานะครับนอกจากราคา 1,50,000 บาทแล้วได้เป็นรุ่นใหม่นะฮะปกติรุ่นเก่าเองก็ขายกันอยู่ประมาณ 8-9 แสนแต่ตัวนี้เพิ่มมานิดนึงได้เป็นตัวใหม่ตัวปัจจุบัน เพิ่มนะครับออปชั่นมาอีกนิดนึงที่เป็นถือว่าเป็นจุดขายเลย ตัวนี้นะครับเป็นแม็ก18 นิ้ว แต่ไม่ใช่ยางสเปคที่มากับรถนะครับเป็นยางเปลี่ยนมาแล้ว เลือกใช้ของดีถือว่าดีนะครับมิชลิน นะครับมิชลินก็จะเป็นซีรีส์เดิมก็คือ 265 60 18 นะครับเป็นล้อแม็กเดิม ยางซีรีส์เดิมแต่ว่า ปกติมากับรถเองก็จะเป็น ดันลอปนะเป็นดันลอปเป็นดันลอปการเทคตัวนี้เป็นมิชลินใช้งานอีกยาวๆสบายๆ ได้สีขาวขับ2สวยๆภายในก็จะมีการปรับ เดิมทีอยากเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับในตัวก่อนตัวนี้ก็จะเป็น สีน้ำตาลไม่ใช่สีดำนะครับเป็นสีดำตัดกับลายไม้เหมือนเดิมนะครับสีดำเป็นสีดำตัดกับลายไม้นะครับ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้ว นะและตัวนี้เองก็คือเพิ่มออปชันมาให้นอกจาก จอมีมาให้อยู่แล้วนะครับมีจอมีกล้องถอยมีแอร์ดิจิตอลนะครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed Eco Mode Power Mode VSC มีให้แต่ที่เพิ่มมาในตัวนี้นะครับก็คือเพิ่ม Cruise Control นะครับเพิ่ม Cruise Control มาให้ จากตัวเดิมที่ไม่มีนะครับจากตัวเดิมที่ไม่มีตัวนี้เพิ่ม Cruise Control มาให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ นะ ก็สภาพยังกิ๊บกิ๊บนะครับสภาพยังกิ๊บกิ๊บนะสำหรับ 2.4V ตัวนี้ นะครับ ก็หน้าเรือนไมล์ก็ยังเป็นแบบตัวเดิมนะครับก็คือ เป็นกึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับเลขไมล์ 112,000 กิโลนะครับ สวยๆแจ่มๆนะครับก็ไมล์ก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับไม่มากไม่น้อยพอดีพอดี นะนี่ มีจอมีกล้องถอยมีให้เหมือนกันกับตัวก่อนเพียงก็มีการเพิ่มมีการปรับออปชันมาเพิ่มเติมให้นะครับเพิ่มเติมให้ นะประตูท้ายก็ยังคงเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับเป็น push start แล้วก็เป็นประตูท้ายไฟฟ้าเหมือนเดิมกระจกออโต้เป็น4บานเหมือนเดิม 1,050,000 บาท และอันนี้เป็นรถบ้านรถบุคคล นะครับเป็นรถบ้านรถบุคคล ซื้อแล้วจบราคานี้ได้ครับซื้อสดได้ซื้อผ่อนดีดาวเยอะก็ได้มีรถเทิร์นก็แจ๋วนะครับ เป็นรถที่สามารถขายได้ทุกเงื่อนไข เป็นรถที่สามารถขายได้ทุกเงื่อนไขเพราะว่าบางคันเองบางคันที่ผมประมูลมาที่ไม่ใช่รถบ้านประมูลมาในนามนิติบุคคลหรือรถนิติบุคคลเนี่ยผมไม่สามารถขายเงินสดให้ได้ นะครับแต่คันนี้ ขายได้ทุกองค์ประกอบจบๆนะครับจบๆถือว่าครบเลยทั้งในเรื่องของราคาที่มั่นใจว่าได้ของดีของถูกแน่นอน นะครับอย่างที่สองคือท่านได้สี ยอดนิยมสีขาวและก็รถเดิมทั้งคัน นะครับรถเดิมทั้งคัน นะรถบ้านรถบุคคลกุญแจสำรองครบจบๆนะครับนี่ประตูท้ายไฟฟ้า ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์เดิมอยู่จนถึงณปัจจุบันนี้แหละนะครับตัว GR Sport ตัวปัจจุบันก็ยังออกมาเป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เหมือนว่าตัวภายในนะฮะที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับยังไม่มีการพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับต้องรอลุ้นเหมือนกันว่าเจเนเรชันต่อไปยังจะคงเอกลักษณ์นี้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่า รู้สึก ใน segment เดียวกันที่เป็นรถ PPV เนี่ยมี Fortuner ตัวเดียวที่ ใช้ลักษณะการวางตำแหน่งเบาะแบบนี้นะครับตำแหน่งเบาะแบบนี้เพราะว่าข้อดีของเขาก็คือ ถ้าเป็นแบบ เบาะพับเนี่ยบางทีเราวางของแรงน้ำหนักกดอาจจะให้ตัวเบาะเสียรูปก็ได้นะครับโตโยต้าเขาเลยให้วางกับ body ตัวถังรถเลยนะครับตัวนี้เป็นพรมเข้ารูปมาทั้งคันให้นะครับหน้าหลังรถสวยเดิมกิ๊บๆนี่ สำหรับ FC ที่ต้องการหารุ่นนี้อยู่อยากจะได้นะครับอยากจะได้อยากจะโดน นะครับก็ มงคลคาโดยส.ศักดาจัดมา confirm มารีวิวให้สวยๆจำๆอีกหนึ่งคัน 1,50,000 บาท ขายได้ทุกเงื่อนไข จะฟรีดาวจะดาวมากดาวน้อยจะซื้อสด ซื้อผ่อนมีรถมา turn จัดให้ครบๆแบบนี้ Fortuner 2.4V สีขาวมุก สนใจก็สายตรงหาส.ศักดาเหมือนเดิมที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 มีแค่คันเดียวจัดโปรโมชั่นมีหน้าใหม่แค่คันเดียวที่สามารถทำราคาได้แจ๋วขนาดนี้นะครับฝากติดตามทุกช่องทางนะครับฝากติดตามทุกช่องทางฝากไลค์คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะครับมีอะไรแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้บางทีไม่ได้ตอบสดนะครับก็สามารถที่จะ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมคันนี้ฝากไว้ด้วย Toyota Fortuner 2.4V เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อปี 20 หรือว่า 2563 1,50,000 บาทสวัสดีครับ